ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นายเจษฎา สทุมรัมย์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนเทพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ด เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี ประวัติครอบครัว สมรสกับนางนุชรินทร์ สทุมรัมย์ ตำแหน่งข้าราชการบำนาญ มีบุตรสองคน คือ นายณัฐนนท์ สทุมรัมย์ และนายพีรวิทย์ สทุมรัมย์ ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ระดับชั้น ป เจ็ด โรงเรียนบ้านทะเมนชัย ตำบลทะเมนชัย อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ระดับชั้น มศสาม โรงเรียนลำปลายมาศ ตำบลหนองคู อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ระดับชั้น ปวช ไฟฟ้า วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ระดับชั้น ปวส ไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษานครราชสีมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ดำรงตำแหน่ง ครูสอง โรงเรียนรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบึง อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกล่าม อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขาม อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนวิทยาคม อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนเทพ อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือ ของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต